สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีข้าวนะครับผมมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับวันนี้ผมผัดกะเพราปลาหมึกนะครับแล้วก็มีไข่ดาวนะครับวันนี้
กระเพราหมึก
ไม่เคยผัดเลยเนาะ
ไม่เคย
ส่วนมากเราจะกินกับส้มตำนะคุณผู้ชมวันนี้เราจัดกะเพราหมึกดู
ใช่ ปิ้งบ้างย่างบ้างไม่เคยผัดเลย
นะครับผมมาลุยกันเลยคุณผู้ชม
กินแต่หมึกอย่างเดียว
ชิ้นใหญ่ๆเลยนี่
<laughs>
ใช้หมึกกล้วยนะครับผมหมึกกล้วยไข่นะครับผมมาผัดวันนี้นะ
นี่เลยตัวอร่อยพี่เอ็ม
นวดนวด
นี่หนวด
กึบกึบ
โอ้แซ่บ
คุณยอด
รู้สึกหวานๆนะ
ดูน้ำ มาทางพี่เนี่ย มันเอียง หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับคุณผู้ชม วันนี้ กินผัดกะเพราครับผม
เมนูแบบว่า
เมนูจานด่วน
เซิร์ฟง่ายๆ <laughs> เจาะไข่โอ้
สับ น้ำพริกน้ำปลาไม่มีเด้อวันนี้
ไม่เป็นไรมันมีน้ำแบบว่าน้ำอันนี้อยู่ โอ้โหมันอยู่ฝั่งพี่เกมหมดเลยอะ
มันเอียง ไข่คุณผู้ชมเมื่อกี้ไข่ผมก็มีลูกเดียวสั่งให้น้องเอาไข่มาลูกนึงนี่ก็ไม่รู้ว่าจะไข่อะไรมา
คิดว่าไข่เป็ดไง
อ๋อหรือไข่เป็ดก็ใหญ่ดีนะ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นไข่เบอร์หนึ่งมันลูกเล็ก
ฮะ
ไข่น่าจะเป็นไข่เบอร์หนึ่งและไข่เบอร์สองมันลูกใหญ่
รู้อีก รู้ถึงขนาดนั้นเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เขาซื้อไข่มากินบ่อย
อ๋อ สายไข่คุณผู้ชม
กินทีกินเป็นแผงอ่ะผมอ่ะซื้อมาตุนไว้
ดูปาก ดูปาก
ดูอยู่ ไม่ได้กินง่ายก็แบบ มันเป็นของที่เราแบบว่ากินแล้วเราไม่ค่อยเบื่อกินง่าย ต้มมันยางมะตูมมันก็สดเลยคุณผู้ชมโอ้สุดยอด ก่อนไปโรงเรียนน่ะ เหนียวจะละไข่
ทำไมสงสารไก่อย่างเลยที่มันต้องไข่มาให้กินนนกินเนี่ยคุณผู้ชม
น้ำลำนี่ไอ้
ทุกวันนี้ตัวเองมีประโยชน์ไหม
ถามว่ามีประโยชน์ไหมอ่ะ ก็มีนะ
อ๋อ
ใช่
ยังไง
ก็ อะไรดีเนาะประโยชน์
นะคุณผู้ชม เรื่องถึงประโยชน์ตัวเองยังไม่ค่อยเจอเลย
ทำให้เพื่อนขำได้อ่ะ
ทำให้เพื่อนขำอ๋อ
ผมเป็นคนแบบว่าตลกตลกไง
ประโยชน์คุณผู้ชม
คิดไม่ค่อยออกหรอก
ทำให้เพื่อนขำ
คิดไม่ออกจริงๆจริง
<laughs> คุณผู้ชมคิดว่าประโยชน์มันมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีเยอะแต่ผมคิดไม่ออกเลย นะกินดีกว่า
ชิ้นใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมเต็มปากเต็มคำ
มันไม่แห้งเลยพี่เกมนุ่มเลยเนาะ เห็นพี่เกมเอาลงผัดแป๊บเดียวคิดว่าจะไม่สุก
อ้าว มันไม่ใช่หมึกที่เขาแบบหั่นมาที่เป็นอันนี้ฟิตมาอันนี้มันเป็นหมึกสดนะครับผมหมึกกล้วยแบบ สดๆเลย
หวานเจี๊ยบเลย
นุ่มมาก กินยังไงนี่ ไปตลาดเมื่อกี้คุณผู้ชมครับ ไปเจอเห็ดถอบ
เจอเหรอ
เจอ แต่2กระป๋อง100อ่ะ2กระป๋อง200ครึ่งลิตร ลิตรละ400
ครึ่งลิตรก็100 กรัมถึงไหมนะ หน่อยเดียวเองนะ
อ้าว
เผ็ด
ก็เลยแบบ รอฝนตกบ้านเราออกดีกว่า ค่อยกินกันใหม่
เก็บเอง
ซื้อมามันก็แบบมันก็แก่คุณผู้ชมมันไม่หอมอ่ะที่อื่นมันไม่หอมจริง แต่เรากินไปแล้วไง2รอบ
ก็อร่อยนะผมอ่ะ รู้แล้วมันเผ็ดอะไรพี่เกม
ใคร
กะเพรา เผ็ดกะเพรา
เผ็ดร้อนจากตัวพี่ออกไหมลูกพี่มีความเผ็ดมีความร้อนมีความเด็ด
บุเกียวบุเกียวบุเกียว
ฮะ
บุเกียวบุเกียว
เหรอ
ไอเรื่องความร้อนเนี่ยมันอยู่ที่อาหาร
อ๋อ
ถ้าที่ร้อนในตัวนี่คือไขมัน มันแบบว่าทำปฏิกิริยาในตัวเราไง มันทำให้แบบว่าหายใจยากอะไรเงี้ยคุณผู้ชม มันไปเกาะตามเส้นเลือดอะ หายใจลำบากไงก็ร้อนอย่างนั้นแหละ ก็จริงอ่ะ
ทำไมคนที่ ชอบพูด ทางประชดทางอ้อมคุณผู้ชมมันไม่พูดตรงๆนะมันเก่งทางอ้อม
ก็ผมบอกพี่เกมอ้วนพี่เกมก็โกรธดิ ก็ละ กินดีกว่า ของอร่อยเต็ม ลมมาแล้ว เย็นเลย เนี่ยตอนผม อยู่โรงเรียนไม่เห็นมีอย่างนี้เลย
ไม่อย่างลมอ่ะ
ลมไม่มีเลยตอนอยู่โรงเรียนอ่ะ
คนบาปมั้งเหรอ
มันมีนั่นลมแต่แบบเป็นลมร้อนอ่ะ พัดมันนี่คือแบบ แทบไหม้
ตอนนี้กลับมาแล้วก็มาอยู่กับคนน่ารักไงลมก็มา แดดก็บด แบบ
ไม่อย่างก็แล้ว <laughs> ไม่รู้ไม่ชี้คุณผู้ชม
ไหนวะ บอกแล้ว คุณผู้ชมครับ ไหม หีบกินได้ฝนจะตกได้ โรงเรียนมีไหมมีโรงเรียน ไม่มีเลย
อย่าหวังว่าจะมีเอาจริงเพราะว่าถ้าเขามีก็เป็น ผัดกะเพราข้างในแล้วก็ ผัดหมูยอ มีแค่นี้ ถ้าเป็นเรื่องผัดนะ
อันนี้มันแพงหมึกอ่ะไม่ขายหรอก
ผมไม่ชอบกินเลยแต่หมึก
ฮะ
<laughs> หมึกโรงเรียนผมไม่ชอบกิน ก็เคยเหมือนเคยเอามาขายรอบหนึ่งอ่ะมันเป็นหมึกเก่าอ่ะแห้งอ่ะ เผ็ดมาก
มีน้ำเย็น
นุ่มมากเลยหมึกอ่ะ
ฟ้าร้องนะคุณผู้ชมเขาว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกนะ บ้านเราอ่ะ
เชียงใหม่เชียงรายตกมาแล้ว
นี่นะ
อุดรยังมาตกเลย มันเผ็ดกะเพราคุณผู้ชม รู้เลยเผ็ดลงคออย่างงั้นเผ็ดกะเพรา
กะเพราหรือพริก
กะเพราแน่นอนเผ็ดลงคอ
มันเผ็ดอะไรไม่ลงคอ
แต่อร่อยดีเผ็ดพริกมันเผ็ดให้ลิ้นอย่างเดียวอันนี้มันเผ็ดแบบว่าลงคอ
มีความรู้อยู่แล้วคุณผู้ชม
กินมาเยอะ
แต่งก็มีครบแต่ง ใส่กะเพราไป2 คำคำใหญ่ๆ
เอาแล้ววะ ราดน้ำ ลมเป็นใจมากเลย อยากให้มันตก
เผ็ดจริง เอาแต่ละครับวันเนี้ย
ลมดี
ตกแต่ละ หนึ่งสองกำ หมึกหนุ่มดิ
ไอยังเผ็ดอ่ะ
โอเค
เผ็ดกะเพรายังไงก็ทนไม่ไหวคุณผู้ชม
เดี๋ยว ทำไมละเผ็ด โอ้ย ทำไมเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นนะ ไม่อย่างเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นนะ
ไม่รู้ แต่เผ็ดกะเพรามันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยตาลายเลยคุณผู้ชม
จี๊ดเลย สมเป็นกะเพราทะเล
คุณผู้ชมเผ็ดมาก มันเผ็ดกะเพราจริงหรือเปล่า
ไม่รู้
เผ็ดพริกมั้ง
ผมว่ากะเพราด้วยพริกด้วย
เหรอผสมกัน
แต่กะเพราเราใส่เยอะกว่าพริกนะ
สองคำ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มากินผัดกะเพราครับวันนี้ก็มาชวนคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันคุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลานะครับผมมากินกับพวกเราเลยนะครับตอนนี้เราเผ็ดมากเลยนะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมขออนุญาตไปกินน้ำกินท่าก่อนนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นะครับบ๊ายบาย มาเด้อ